สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะวันนี้ผมจะนำเรียนเกี่ยวกับ นีออนรุ่นที่เราใช้บัลลาสต์รุ่นเก่าเนี่ย นะฮะ ปรากฏว่า มันช็อต มีการเกิดการ ช็อต ความร้อนทำให้ไปไหม้ นะฮะฉะนั้นผมก็เลย นำเรียนว่าพวกบัลลาสต์อุปกรณ์เนี่ย มันใช้ได้ครับบางทีมันหมดอายุเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ช่วงที่มันจะอันตรายที่สุดก็คือเนี่ยรอยมันไหม้นะฮะ นะมันไหม้ ฝา ฮะ นั้นอุปกรณ์พวกนี้ ก็ต้องหมั่นดูครับทีนี้ระหว่างที่มันพาดสายมาผ่านบัลลาสต์ตัวนี้ อันตราย ผมก็ แก้โดยการเราใช้สายยาง ที่เราจับระดับน้ำเนี่ยมาร้อยเลยครับ สองเส้นก็เข้าได้พอดีนะฮะ มาร้อยเลยนะฮะ แล้วก็เราก็จะฝังพอดีเลย นะฮะฝังพอดีเลย นะฮะ จะปลอดภัยกว่ากันเยอะนะฮะทีนี้คน บางคนก็ เคยใช้พวกนี้มาเขาบอกไม่ นีออนก็ต้องซ่อมเขาจะใช้ชอบพวกนี้ก็ต้อง ทำตามที่เขาชอบ พอใจนะฮะ ฉะนั้นอันตรายพวกนี้เราจะแก้ไขด้วยการใช้สาย ก็จะตัด ถ้าสายพวกนี้เราอย่าไปใช้สายอ่อนนะพยายามใช้สาย TSW เพราะพวกนี้มันจะมีฉนวน ที่หนากว่านะฮะแล้วก็จะปลอดภัยกว่า นะฮะ อันนี้ดีว่า พวกเขาอยู่ในบ้านที่เป็น เด็ก แก้ไขกันทันพอมีความรู้บ้าง เพราะว่ามันลุกเลยครับ ช็อตลุกเลย ความร้อนเนี่ยฮะ เลยผมเลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เรามองใกล้ตัวได้ว่ามันไม่มีอะไร นะฮะก็ ต้องคอยดูแล ฮะ เพราะว่ามันผ่านตัวนี้บัลลาสต์ตัวนี้มันจะร้อนนะฮะ ร้อนก็ สายเนี่ยกรอบไปเลย นะฮะเราก็จะใช้ที่ผมนำเรียนเนี่ยใช้ตัวนี้แทนช่วย ก็จะฝังพอดี นะฮะแล้วก็ได้ประโยชน์ ปลอดภัยขึ้นครับสวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ